One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้วมี่ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของประกันสังคม ที่จะมาชี้แจงให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยค่ะ เสนอแล้วให้ผู้มีสิทธิ์กู้กองทุนประกันสังคม พยุงตัวไร้ดอกเบี้ยหนึ่งปี เสนอบิ๊กตู่ให้ลูกจ้างประกันตน สิบเจ็ด ล้านคนกู้กองทุนประกันสังคมพยุงตัวช่วงโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สาม เมษายน นายสุชาติชมกลิ่น สสชลบุรี ในฐานะประธานสสพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ว่า ขอเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหม ช่วยเหลือประชาชนกลุ่มแรงงานที่ประกันตนทั่วประเทศจำนวน สิบเจ็ด ล้านคน ให้สามารถกู้เงินได้ไม่เกินร้อยละ ห้าสิบ ของเงินสมทบ กองทุนประกันสังคมที่เก็บจากลูกจ้างและนายจ้าง โดยให้สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเป็นผู้ค้ำประกันเงินของลูกจ้างต่อธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐ ที่จะประสานเข้าร่วมมาตรการนี้ เช่น ลูกจ้างและนายจ้างส่งเงินเข้าไปในระบบจำนวน สองแสน บาท สามารถกู้เงินได้สูงสุดไม่เกินร้อยละ ห้าสิบ หรือจำนวน หนึ่งแสน บาท โดยให้ปลอดเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาหนึ่งปี จากนั้นในปีที่สองเป็นต้นไป ให้ลูกจ้างเลือกว่าจะจ่ายเงินต้นเท่านั้น ส่วนดอกเบี้ยให้คิดในอัตราบวกจากเงินฝากประจำไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แก่ธนาคาร หรือจะเลือกไม่จ่ายเงินต้น คือให้จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ และนำไปหักลบกบหนี้ตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี ที่ครบกำหนดว่า สำนักงานประกันสังคมจะคืนเงินให้ลูกจ้างแทน โดยขอให้ศึกษาข้อกฎหมายข้อบังคับของประกันสังคมว่าสามารถทำได้หรือไม่ แก้ไขได้ขนาดไหน โดยให้กระทรวงแรงงานส่งข้อมูลลูกจ้าง เพื่อให้ธนาคารรัฐ เปิดแอปพลิเคชันลงทะเบียน ทั้งนี้หากผู้ใดไม่ชำระหนี้ก็สามารถหักเงินที่สะสมไว้ไปชำระเงิน กู้ให้แก่ธนาคารของรัฐบาลทั้งสองแห่งแทนได้ทันที จึงไม่เกิดหนี้เสียเป็นภาระให้แก่ผู้ใด นายสุชาติกล่าวว่า แนวทางนี้จะทำให้ลูกจ้างที่ประกันตนจำนวน สิบเจ็ด ล้านคนที่กำลังเป็นทุกข์ เกิดความหวังมีเงินให้ต่อลมหายใจตัวเองและครอบครัวออกไปได้นานอีก สี่ถึงหก เดือน ข้างหน้าหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังยืดเยื้อ ขณะเดียวกันยังช่วยให้เกิดเงินสะพัดหมุนเวียนในระบบอีกหลายรอบ ช่วยพยุงเศรษฐกิจที่หยุดชะงักควบคู่ไปด้วย ส่วนความคืบหน้าเรื่องการกักตัวของบุคคลตามเรื่องของตามของบุคคลตามรายชื่อของกระทรวงสาธารณสุขและอำเภอ ตนได้เริ่มกระบวนการให้ทางอำเภอเมืองชลบุรีเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายช่วยเหลือผู้ที่กักตัว สิบสี่ วันไปแล้ว แต่ยังไม่สามารถควบคุมคนที่ต้องกักตัวทั้งหมดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงขอให้กระทรวงมหาดไทยออกคำสั่งให้อำเภอแต่ละแห่งเตรียมหาที่กักตัวเป็นวอลลุ่มของอำเภอนั้นๆ เช่น เป็นโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์แยกกักตัวหนึ่งห้องต่อหนึ่งคน เพื่อที่จะควบคุมกลุ่มเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตนพร้อมเปิดโรงแรมบริการบางแสนของตัวเอง อำนวยความสะดวกให้บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าพักฟรี ส่วนเรื่องแจกไข่ไก่ หนึ่งแสนฟองฟรี หลังจากเปิดระบบลงทะเบียนออนไลน์ในในการแจกไข่จำนวน หนึ่งแสนฟอง โดยจัดเป็น หนึ่งหมื่น ชุด ชุดละ สิบ ฟอง โดยประสานไปที่ผู้นำท้องถิ่นให้มอบให้ประชาชนในอำเภอเมืองชลบุรีถึงหน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter.